บริษัท BIGBOT AI จำกัด มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติอย่างสูงจากกระทรวงวัฒนธรรม ในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ว่าด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในงานวัฒนธรรม ให้แก่เจ้าหน้าที่และบุคลากรของกระทรวงวัฒนธรรม การอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ณ ศูนย์ประชุมกระทรวงวัฒนธรรม บนความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรม ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และบริษัท BIGBOT AI จำกัด โดยมีท่านประสบเลียงเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดพิธี และปาฐกถาพิเศษ ซึ่งท่านได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการนำ AI โดยเฉพาะ Generative AI มาปรับใช้ในงานของกระทรวง เพื่อให้กระทรวงวัฒนธรรมก้าวทันยุคเทคโนโลยี และตอบสนองต่อนโยบาย Thailand 4.0 ของรัฐบาลได้อย่างเต็มที่ และงานฝึกอบรมครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะ นางสาวสุดารัตน์ พงษ์อัมพรไกรวัน ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงวัฒนธรรม ที่คอยประสานงานและอำนวยความสะดวกให้งานฝึกอบรมครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในการฝึกอบรมได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรมนตรีวิบูลย์รัตน์รองคณบดี วิทยาลัยการจัดการนวัตกรรมและอุตสาหกรรม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับ Generative AI ภาคทฤษฎีในช่วงเช้า ทั้งนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมการฝึกอบรมกว่า 600 ท่าน ทั้งในส่วนกลาง ณ ศูนย์ประชุม และผ่านระบบการประชุมทางไกล ซึ่งนับเป็นโอกาสอันดีที่บุคลากรจำนวนมากได้เข้าถึงความรู้ และแนวทางของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยอย่าง AI มาใช้ในการปฏิบัติงานของกระทรวง การอบรมมุ่งเน้นถึงความสำคัญของการปรับตัวในยุคดิจิทัล และการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ Generative AI มาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยลดภาระงานด้านเอกสาร เพิ่มประสิทธิภาพ และยกระดับการทำงานด้านวัฒนธรรม ให้ก้าวทันยุคทันสมัย ในช่วงบ่าย ผู้เข้าร่วมการอบรมได้ฝึกปฏิบัติจริง กับเครื่องมือ BIGBOT AI ซึ่งเป็น AI สัญชาติไทย พัฒนาโดยคนไทยที่มีความสามารถที่ครบครัน ตอบโจทย์การทำงานที่หลากหลาย ในรูปแบบเวิร์กช็อปที่เข้มข้น โดยได้รับคำแนะนำจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้าน Prompt Engineer จากบริษัท BIGBOT AI โดยตรง นับเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรม ด้วยนวัตกรรมดิจิทัลที่ล้ำสมัยอย่าง AI ทั้งนี้ทางบริษัท BIGBOT AI ยังมีความยินดีที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรของกระทรวงวัฒนธรรม ด้วยการมอบ license BIGBOT AI Pro เพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้ตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลต่อไป กระทรวงวัฒนธรรม นับเป็นกระทรวงแห่งแรกของประเทศไทย ที่ทางบริษัท BIGBOT AI ได้มีโอกาสร่วมสนับสนุน และเป็นส่วนหนึ่งในการนำเทคโนโลยี AI เข้ามาประยุกต์ใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม บริษัท BIGBOT AI จำกัด ขอขอบพระคุณกระทรวงวัฒนธรรมอีกครั้งสำหรับความเชื่อมั่น และโอกาสในการร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนี้ เราเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยี AI จะเป็นพลังสำคัญในการยกระดับงานวัฒนธรรมไทย ให้ก้าวไกลสู่ระดับสากลสืบต่อไป ขอบพระคุณครับ